สวัสดีนะคะพี่น้องคะมาพบเจอกันแล้วในช่วงวันเย็นๆแบบนี้นะคะ เมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่มกราคมฝนก็ตกทั้งวันนะคะ แล้ววันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้า มกราคมฝนก็ตกหนักทั้งวันนะคะ นี่เพิ่งจะทราบเมื่อสักครู่นะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาสองวันแล้วนะคะ เมื่อวานกับวันนี้นะคะ ช่วงนี้เห็นฝนมันแรง แต่ก็มีลูกเขียดรองอยู่ข้างบ้านนะคะ ก็ขออนุญาตลงคลิปนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญน่ารักน่ารักเล็กๆนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะคะ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดราคาหนึ่งบาทนะคะ ก็เห็นชัดเจนเลยนะคะ ด้านหน้าก็ พระพักตร์ของพ่อหลวงรอเก้าภูมิพลอดุลยเดชนะคะ เหรียญนี้ก็ผลิตมากมายนะคะ เป็น พันล้านเหรียญว่าว่าเลยนะคะมากมายแต่ว่าไม่ทราบปล่อยไรนะคะช่องเหรียญของเราก็ห่วงเก็บได้แก่เหรียญโรงเรียนเต่านี้นะคะ ก็ถือว่าหายากต่างๆที่ผลิตมากนะคะ เหรียญนี้ถ้าเราดูแล้วก็ปกตินะคะก็ไม่มีราคา เกินหน้าเหรียญสักเท่าไรนะคะแต่ถ้าหากว่า มีอะไรที่ผิดปกติก็จะมีราคาขึ้นทันทีนะคะเช่น ขอบนี้นะคะขอบนี้ปกติจะมีนะคะขอบรอบวงกลมรอบเหรียญนะคะแต่ถ้าเกิดไม่มีขอบ เป็นเหรียญล้อนๆนะคะ คือเหรียญแต่ไม่มีขอบนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็มีราคานะคะแล้วก็จะทำให้เหรียญเล็กลงนะคะเล็กลงว่าเหรียญปกติหนึ่งบาทธรรมดานะคะ และอีกแบบหนึ่งที่จากการไป ศึกษาค้นคว้ามาก็ เหรียญอาจจะมีอะไรแปลกๆเช่นว่าปกติเป็นสีเงินนะคะแต่ว่า เกิดผลิตผิดพลาดเป็นสีทองเหลืองอันนี้แน่นอนนะคะต้องมีราคาแน่นอนราคามากกว่านาเหรียญเราสามารถนำไปเสนอใกล้ๆร้านที่เขา รับซื้อเขาก็จะรับซื้อเลยนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังโปรยปลายลงมาแล้วนะคะพี่น้องคะก็ ทำคลิปสักนิดก่อนนะคะไม่ต้องยาวมากมายเพราะฝนตกกันจะหนวกหูนะคะไม่ใช่ได้ยิน สำหรับเหรียญที่ตุกตานสะสมนะคะบางตานก็ อาจจะ อยากจะขายนะคะแต่ว่าในเมื่อช่วงไหนไม่รับขาย ก็ไม่มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะเช่นช่วงนี้นะคะเขาก็ให้ เอฟ ซี นะคะทุกๆท่าน เข้ามาคอมเมนต์มั่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจไม่ว่าช่องก็จะรับขายหรือ ไม่รับซื้อ ก็ขอให้ทุกท่านเห็นความสำคัญของการสะสมสิ่งของต่างๆ บางท่านชอบเหรียญก็สะสมเหรียญชอบธนบัตรก็สะสมธนบัตร แต่หลายๆท่านก็ชอบอย่างอื่นนะคะเช่นชอบหวีแต่นำมาหวีผมนี่ ถ้ามีสีแดงเลยก็อยากได้สีเหลืองสีขวาสีขาวสีเขียวเหลานะคะ ก็สะสมไปจนครบสี บางคนอยากสะสมอะไรก็สะสมสิ่งที่เราชอบนะคะไม่ได้ผิดอะไรฉะนั้นการสะสมสิ่งของทำให้เรามีความสุขนะคะ ดีว่าที่เราไปทำอะไร ที่เสียหาย อันนี้ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะหวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขกับการก้าวมารับชมคลิปในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ ทุกทุกครั้งที่ช่องนี้ ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมก็มีความสุข สำหรับท่านที่ชมนะคะแล้วก็ ช่องเหรียญของรักของหวงก็พลอยมีความสุขไปกันนะคะถ้าท่านได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดไม่มั่งก็จะเป็นกำลังใจอย่างสูงนะคะสำหรับช่วงนี้ ก็เนี่ยก็ก็ตัวนะคะก็โนกู้เสียงสุนัขนะคะข้างบ้าน เดี๋ยวโรงอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจตลอดมาส่งกำลังใจเสมอมานะคะ อ่าก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นอกจากความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะที่นำเหรียญหมายรับชมวันนี้ก็พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดราคาหนึ่งบาทเหรียญเหล็กนะคะสี่เงินก็หวังว่าหลายๆท่านคงจะสะสมกันแล้วหรือยังไม่มีก็อ้าอย่างง่าได้นะคะสำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ